กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอแสบงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทนี้ครับ เรามาดูกันครับว่าตอนนี้ราคาพุ่งไปไกลถึงไหนแล้วสำหรับปีพศนี้นะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ราคาพุ่งไปไกลแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าเป็นปีพศที่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากซะด้วยนะครับนี่ปัญหามันก็เลย ราคามันก็เลยพุ่งไม่หยุดครับ ตอนนี้พุ่งไปไกล พูดง่ายๆก็คือครับเมื่อข้อมูลเมื่อ5 หรือ 6 ปีก่อน5 หรือ 6 ปีก่อนเนี่ย ที่ผมมีอยู่นี่ครับ ตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับท่าน ข้อมูลใหม่ออกมาครับ ดี ราคาพุ่งขึ้นพรวดบักอย่างที่ว่าไม่น่าเป็นไปได้เลยครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันเป็นไงครับท่าน เป็นลักษณะแบบสองสีนะครับท่านนิกเกิลกับสีทองนะครับสีทองอยู่ตรงกลางนะครับนี่สวยงามแล้วกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ ทีแรก เหรียญที่ผมเก็บไว้เยอะๆที่ยังไม่ได้ทำการล้างนี่จะเอาไป พูดง่ายก็คือ จะไปใช้แล้วครับจะไปใช้ซื้อของซื้ออะไรแล้วครับท่านแต่ทีนี้พอ confirm มาใหม่ครับ การประมูลแล้วเขาก็ confirm มาใหม่ว่าราคาพุ่งพรวดพรวดขึ้นแบบนี้ผมเก็บไว้ดีกว่าครับอนาคตจะรุ่งมากกว่านี้จะมีเงินเยอะมากกว่านี้แน่นอนครับ ถ้ามันขายไม่ได้จริงๆมันก็เป็นการเก็บออมอีกอย่างหนึ่งผมไม่กลัวหรอกครับ มาดูลักษณะของเหรียญครับนี่ครับเป็นนิกเกิลกับสีทองนะครับท่านสีทองอยู่ด้านในครับส่วนนิกเกิลอยู่วงนอกนะครับท่านภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่านบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับโอเคครับสวยงามไม่เบานะครับสำหรับเหรียญนี้ เห็นชัดเจนมากนะครับ เรามาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองสลับเรียบนะครับเนี่ยโอเคมากนะครับขอบเฟืองสลับเรียบ สวยงามจริงๆนะครับเนี่ยแบบนี้ไม่มีรอยบุบรอยบี้ให้เห็นชัดเจนหรอกนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับมีอยู่แต่นิดๆหน่อยๆครับ เหรียญนี้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนั้นไม่ว่าปีพศไหนครับถ้าไม่เละเทะจริงๆเก็บเลยนะครับแต่ถ้าเละเทะจริงๆแล้วก็ต้องพิจารณาดูหน่อยครับว่า จะเก็บแบบไหนดีนะครับ ส่วนด้านหลังก็ประเทศไทยอักษรบิวพศ 2542 ครับท่าน 2542 นะครับ ติดอยู่ที่ อันดับที่ 4 ของเหรียญที่หายากครับท่าน ของเหรียญ10 บาทที่หายากอันดับที่ 4 นะครับเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวราราม ส่วนด้านล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2542 นี้นะครับท่านความหนาของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 1,030,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับท่าน 1,030,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับท่านไม่เยอะนะครับแค่1 ล้านเศษๆเองครับท่าน สำหรับปีพ.ศ. 2542 เนี่ย ข้อมูลเก่าคือ ระดับ UNC ตกอยู่ที่เหรียญละ600 บาทครับท่าน600 บาทก็เยอะแล้วนะครับสำหรับปี 42 นี่ ผลิตแค่1 ล้านเศษๆเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับอย่าคิดว่าจะหาเจอได้ง่ายเลยนะครับยากมากนะครับเนี่ย ตอนนี้ผมมีอยู่8 เหรียญครับ เก็บมาได้ยังไงก็ไม่รู้ครับ 5-6 ปีเนี่ยได้แค่8 เหรียญเองนะครับท่าน1 ล้านกว่าๆนี่ไม่รู้หายไปไหนหมดครับ จะไปหาซื้อจากเพื่อนๆที่ใกล้เคียงกันอยู่เขาบอกว่าหาจนตาแฉะแล้วไม่เจอสักทีเขาว่าอย่างนี้ก็เลยหมดสิทธิ์ครับ แต่ตอนนี้ครับ ที่ ประมูลครั้งล่าสุดนี่ครั้งการประมูลครั้งล่าสุดผ่านมานี่ครับท่านตกอยู่ที่เหรียญละ 1,000 บาทเลยนะครับเนี่ยสำหรับ UNC นะครับ 1,000 บาทนะครับ สำหรับ UNC ครับ 1,000 บาทไม่ใช่น้อยๆนะครับท่าน อย่าคิดว่าจะไปหาเจอได้ง่ายๆนะครับ ส่วนผ่านการใช้แล้วตกอยู่ที่เหรียญละ400 ถึง 600 บาทครับท่าน แล้วตามสภาพที่สวยๆงามๆแล้วกันนะครับ400 ถึง 600 บาทนะครับสำหรับ ไอเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วนะครับ